สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังโชคุปัง white bread กันค่ะ เป็นขนมปัง bread สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมีเอกลักษณ์ก็คือตัวเปลือกของขนมปังเนี่ยจะบางนะคะ แล้วก็ไม่หนาค่ะ เนื้อขนมปังนี้จะเนียนนุ่ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยแป้งขนมปังค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยยีสต์นะคะ ห้า กรัม แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และน้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ทำการผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำนมสด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ กับไข่ไก่ หนึ่ง ฟองนะคะ และวิปปิ้งครีมค่ะ อีก สามสิบ กรัมค่ะ นำมาผสมรวมกันนะคะ ให้แค่พอเข้ากันวันนี้เราใช้ไข่ไก่นะคะ เบอร์สองค่ะ ทำการผสมรวมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมของของเหลวเนี่ยค่ะ เทลงไปในแป้งนะคะ ทำการคนให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งเนี่ยจับตัวรวมกันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นเราจึงจะเติมเนยสดนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้นวดมือนะคะ เราจะใช้เครื่องนวดมือค่ะ การนวดด้วยเครื่องนะคะ วันนี้เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีในการนวดนะคะ เมื่อเนื้อแป้งที่ได้แล้วก็คือตัวแป้งเนี่ยจะเหนียว แล้วก็เนื้อเนียนไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดโถนะคะ เราก็นำขึ้นออกมาจากเครื่องนวดเลยค่ะ แล้วก็นำมาพักในอ่างนะคะ โดยอ่างผสมของเราก็จะทาน้ำมันหรือเนยสดหรือเนยขาวบางๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยติดภาชนะค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ แป้งที่ได้นะคะจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคลึงนะคะ เพื่อให้หน้าตัวขนมปังเนี่ยเนียนแล้วก็ตึงนะคะ ทำการปั้นเป็นก้อนกลมเอาไว้นะคะ ทำทุกๆก้อนนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำตัวพลาสติก หรือว่าตัวผ้าคลุมก็ได้นะคะ เพื่อทำการพักแป้งค่ะ เราจะทำการพักแป้ง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งในคลิปวันนี้ก็จะพักแป้งอยู่ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้เวลาเรารีดแป้งเนี่ย แป้งจะไม่หดตัวกลับมาค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ ครบ สิบห้า นาที เราก็จะนำแป้งออกมารีดเป็นแผ่นยาวๆนะคะ แล้วก็จะทำการทบแป้งพับเป็นสามทบค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ วิธีการรีดแป้งก็คือ อ่า เราจะเริ่มจากตรงกลางของตัวแป้งโดนะคะ รีดขึ้นแล้วก็รีดลงค่ะ ทำการรีดอย่างช้าๆนะคะ เมื่อเราทำการรีดแป้งนะคะ ครบทั้งสามชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ การพักแป้งครั้งที่สองนี้เราก็จะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เหมือนกันค่ะ เพื่อให้เวลาเรารีดแป้งเนี่ย แป้งจะได้ไม่หด แล้วก็แป้งจะได้รีดง่ายๆด้วยค่ะ โดยเราจะเริ่มรีดจากกึ่งกลางของแป้งโดนะคะ กลิ้งขึ้นค่ะ แล้วก็จากกึ่งกลางของแป้งโดนะคะ รีดลงค่ะ เมื่อรีดเป็นเส้นยาวแล้วนะคะ เราก็จะทำการม้วนเก็บตะเข็บค่ะ ม้วนพับลงมานะคะ พอถึงตรงชายของแป้งโดเราก็จะทำการเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แป้งโดหนึ่งแท่งแล้วนะคะก่อนที่เราจะทำการใส่เข้าไปในตัวพิมพ์นะคะ วันนี้จะเป็นพิมพ์ขนมปัง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะทำการทาด้วยเนยสดบางๆ หรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเนยขาวก็ได้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมปังเนี่ยติดกับพิมพ์ค่ะ การทาตัวน้ำมันลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำการกลิ้งแล้วก็ม้วนตัวแป้งโดทั้งสามก้อนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เรียงใส่พิมพ์นะคะ หลังจากที่เราทำครบแล้วเราก็จะทำการพักแป้งนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยขึ้นจนประมาณเกือบเต็มพิมพ์ค่ะ ก็คือเหลือประมาณสักหนึ่งนิ้วก็จะถึงพิมพ์นะคะ เราก็จะนำไปเข้าเตาอบค่ะ แต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าสมมุติว่าขนมปังเนี่ยเราพักแป้งไปได้สักกลางทางค่ะ หรือขนมขึ้นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมวอร์มเตาได้เลยค่ะ เพื่อให้ขนมพอใกล้ๆถึงพิมพ์เนี่ย ไฟในเตาอบได้ที่ก็จะนำเข้าไปอบได้เลยค่ะในในคลิปนะคะ สังเกตว่าจะเหลือประมาณหนึ่งนิ้วอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบที่เราได้วอร์มเตาอบเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ โดยเราใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ จากที่ขนมปังสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดแล้วก็เคาะพิมพ์นะคะ เทออกมาจากพิมพ์ทันทีค่ะเพื่อไม่ให้ตัวขนมปังนี้เป็นเหงื่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งขนมปังเอาไว้ในพิมพ์เนี่ย จะมีความร้อนสะสมนะคะ ทำให้ตัวขนมปังนี้เกิดเหงื่อได้ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเพื่อนๆก็จะได้ขนมปัง white bread ค่ะ เป็นขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีเปลือกบางแล้วก็หอมมันจากส่วนผสมของนมค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะ แล้วจะหาคำตอบมาให้ค่ะ ส่วนวันนี้ก็จะต้องลากันไปก่อนนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ